สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีพฤษภลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับ ด้วยไพ่โหราเนาะ เหมือนกับเมื่อพยากรณ์ไปในเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ คลิปนี้จะเป็นภาพรวมของต้นปีใหม่ ก็คือไตรมาสแรก คำว่าไตรมาสแรกหมายถึงมกราคมกุมภามีนานะครับ สามเดือนอยู่ในคลิปเดียวกันนั่นเองนะครับ ซึ่ง จะพูดถึงเรื่องของการงานการเงินความรัก เออพยากรณ์นะครับ พยากรณ์เรื่องของการงานการเงินความรักก่อนนะครับ สามแบบนี้ แล้วเดี๋ยว เดือนมกราคม กุมภาพันธ์มีนาคมค่อยจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบเต็มรูปแบบนะครับอืมค่อยว่ากันเนาะ เพราะอันนี้มันสามเดือนไงครับ เลยต้องรีบ อ่า มันจะเป็นหัวข้อแยกย่อยมากไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่เดือนมกราคมเลยครับ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ เรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภ โอเค ค่อนข้างไปในทางที่ดีครับ เสียนิดเดียวไม่มากนะครับ อย่างนี้ครับไพ่ใบแรกอาทิตย์พฤหัสคือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนี้ แล้วก็มีพฤหัสกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่พระคู่โจร แต่ว่าในทางโหราศาสตร์จะร้าย แต่ในภาพเนี้ยนิ่งสงบมาก ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ดังนั้นเนี่ยจึงตีไปในทางที่กลางๆนะครับ ส่วนใบนี้ก็กลางๆ จันทร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นทั้งคู่ธาตุ หมายถึงความมั่นคง และหมายถึงศัตรูได้ด้วย ก็หมายถึงคำว่าคู่ศัตรูเล็ก หมายความว่าอาจจะมีการ เขาเรียกว่าคิดเห็นต่างกันอย่างน้อยสุด อย่างมากสุดก็จะทะเลาะกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค การงานของคุณนะครับใน เดือนมกราคมนะครับ หกหก เนาะ ก็มีความมั่นคงดีหรอครับ อืม นะครับ โบราณสถานข้างหลังเนี่ย หรือโบสถ์วิหารเนี่ยครับ มันถึงดาวพฤหัสบดีคือความมั่นคงนะครับ งานของคุณมีความมั่นคง แต่บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกับคนในที่ทำงานบางคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นโดยเฉพาะผู้ใหญ่กว่าเรา จำไว้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา ไม่ผู้ใหญ่กว่าเราก็หมายถึงหัวหน้าเจ้านายเรานี่แหละ คือไม่ถูกกันนะครับ คือหมายความว่าอะไร หมายความว่าหมั่นไส้ไม่กินเส้นกัน คือไม่ได้มากกว่านี้เลยครับ แค่คำว่าหมั่นไส้แล้ว คือหมายถึงว่ายังอยู่ร่วมองค์กรเดียวกันได้ ยังทำงานร่วมกันได้ แต่หมั่นไส้กันแค่นั้นเองนะครับ บางทีอาจจะหมั่นไส้แผนกตรงข้ามอะไรแบบนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ใบที่สองนะครับ ก็คือไม่ได้ร้ายแรงมาก ใบที่สองคือพฤหัสกับเสาร์เนี่ยเกิด เขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยน คือปีใหม่เนี้ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงใช่ไหมครับ อ่า เพราะเป็นเดือนมกราพอดีเนาะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อ่า องค์กรนะครับ อาจจะมีการเคลื่อนย้ายนู่นนี่นั่น ทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็อาจจะมีการปรับแปลง อ่า ปรับเปลี่ยน ปรับแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็นำมาซึ่งความมั่นคง เพราะ ต้นไม้คือความมั่นคงเห็นไหมครับต้นสูงใช่แล้วก็มีดาวอ่ามีดาวพฤหัสดาวพฤหัสบดีหรือโบราณเนี่ยสถานเนี่ยเขาเรียกว่า โบสถ์วิหารเนาะเออโบสถ์วิหารเนี่ยสองหลังตั้งตระหง่านอยู่แปลว่ามันไม่มีอะไรที่มารบกวนก็แปลว่ามันจะมั่นคงขึ้นกว่าเดิมคือจะพากันไปทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะพูดง่ายนะครับก็คือทั้งองค์กรเลยนะครับอืมเพราะโบราณสถานเนี่ยหรืออ่าโบสถ์วิหารเนี่ยหมายถึง ระดับองค์กรหรือเป็นครอบครัวก็ได้หมายถึงว่าต้องเป็นคนหมู่มากไม่ใช่คนคนเดียวนะครับโอเคต่อไปผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนอยู่ดีนะครับอาทิตย์พฤหัสเนี่ยดีที่สุดในสำรับก็คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับช่วยเหลือเรื่องของการงานดีไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมขอให้กล้องจับนิดนึงนะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับใน ใบ เขาเรียกว่ากลุ่มที่สองก็คือด้านของการเงินบ้างในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรเนาะ คือคนราศีพฤษภค่อนข้างโชคดีนะครับที่เปิดเปิดมาแต่ว่าเราต้องดูระยะยาวต่อเพราะมีตั้งสามเดือนเนาะการงานก็โอเคอ่าอยู่ระดับเขาเรียกว่ากลางๆบวกส่วนการเงินก็อยู่กลางๆและบวกด้วยนะครับ คือการเงินก็ค่อนข้างดีกว่าด้วยซ้ำนะครับคืออย่างนี้มันจะมีไพ่ อังคารกับ พฤหัสนะครับเกิดขึ้นการเงินของคุณเนี่ยคุณดูว่าดาบเนี่ยมันอยู่เฉยๆมันไม่ได้ action นะครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าความรุนแรงไม่มีดังนั้นวางอยู่บนพานสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเลยครับกลายเป็นว่าการกระทำเราเนี่ยไปถูกทิศถูกทางแล้วครับเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นจากการกระทำจงจำไว้ว่าการกระทำถูกต้องความมั่นคงจะเกิด อังคารกับพฤหัสหมายถึงคู่คิดคู่การกระทำดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรคิดก่อนเสมอทำอะไรปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเสมอแล้วจะดีเขาเรียกว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนนะอย่ามองข้ามผู้ใหญ่เด็ดขาดนะครับบอกไว้เลยว่า เราอะต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนคือบอกเลยว่าผมเนี่ยเชื่อมั่นในคำของ เขาเรียกว่า ครูบาอาจารย์ที่เป็นคนเก่าแก่แล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนเก่าแก่ด้วยเพราะเนื่องจากว่าเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนคือคำพูดนี้ถูกต้องนะครับเราอ่ะเป็นแค่คนเดินตามเขาแล้วบางคนเนี่ย คิดว่าตัวเองเก่ง เด็กสมัยนี้จะชอบคิดว่าตัวเองเก่งแล้วก็จะแบบว่าดูถูกหรือละเลยคำสอนของผู้ใหญ่ใช้ไม่ได้นะครับเป็นเด็กที่ไม่น่าเคารพอ่าไม่ใช่เป็นเด็กที่ไม่ ไม่น่ารักอ่านะครับ แล้วก็ไม่เคารพผู้ใหญ่ยังไม่ดีนะครับประมาณนี้โอเคต่อไปดาวจันทร์กับดาวเกตอันเนี้ยมีเรื่องตินิดเดียวนะครับหมายถึงว่าอาจจะมีความกังวลใจลังเลใจวาวุ่นใจเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินหมายความว่า สายฟ้าฟาดเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ร้ายนะครับแต่มันหมายถึงว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันอ่าดังนั้นเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาบ้างเล็กน้อยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ากังวลใจว่าอ้าวเราจะเก็บเงินถึงเป้าไหมอย่างเงี้ยครับซึ่งผมเนี่ยเป็นตอนนี้เลยนะครับแต่ผมเออผมเกิดราศีพฤษภด้วยนะครับอ่าราศีนะไม่ใช่ลัคนาอืมก็ก็จริงๆ ตรงเป๊ะเลยก็คือเราพยายามทำให้มากขึ้นพยายามจัดสรรทุกอย่างให้ดูดีขึ้นเรื่องของการงานก็คือตรงที่ผมพูดเนี่ยคือพูดง่ายว่า คนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่าตั้งแต่ผมป่วยมาคือเหมือนดวงตกเลยครับตั้งแต่เดือนกันยายนละผมติดโควิดก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือเลวร้ายลงเรื่อยๆเลยไม่มีดีสักทีคือหมายถึงว่ามันก็พอไปได้นะครับแต่มันไม่ได้แบบ เหลือเงินเก็บแล้วอะไม่มีแต่เงินกินนะครับอ่าประมาณเนี้ย แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเกิดความว้าวุ่นใจเรื่องการเงินจริงๆเป๊ะเลยบอกอันนี้คือผมรีวิวเลยนะว่าที่ผมพูดมาเนี่ยจับมาเนี่ยถูกต้องดาวจันทร์คือระเบียบ ระเบียบแบบแผนการทำอะไรมีวินัยซึ่งผมก็พยายามลงคลิปตามมีวินัยคือต่อให้ยอดไม่สูงผมก็พยายามลงนะครับอ่านี่คือ ก็คือแต่ตามจริงมันเป็นตั้งแต่เดือนนี้แล้วนะอ่าแต่หมายถึงว่าเดือนมกราคมก็ยังต้องทำต่อไปแต่ผมจะดูก่อนว่า อืมยอดวิวถึงพอที่ผมโอเคไหมถึงจะไม่เยอะแต่ต้องโอเคเพราะว่าผมไม่ผมได้ยอดวิวของ YouTube เนี่ยคือรายได้ที่ผมได้จาก YouTube ใน ตั้งแต่กันยายนเนี่ยได้สลับกันมาเลยครับหมายถึงว่าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยมาเลยอ่าทั้งที่มันได้มาตลอดครับอ่า คืออย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือผมก็เลยว่าอืมโอเคอย่างน้อยเราก็พยายามทำต่อผมคิดว่าน่าจะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเป็นตัวกำหนดที่ทำให้ผมเนี่ยแย่ลงเพราะผมเกิดวันพฤหัสบดีแล้วนะ ปีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นโลกาวินาศเราต้องเข้าใจสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับคนนั้นโชคร้ายต่อไปเป็นดาวศุกร์นะครับหลังจาก สงกรานต์ไปเป็นต้นไปดาวศุกร์จะเป็นโลกาวินาศแทนแล้วนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมรับไว้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับอันนี้ลืมบอกไปว่าเป็นเทพประจำของคนวันเกิดวันจันทร์นะครับไม่ได้แปลว่าจับได้นะแต่หมายถึงว่าใครเกิดวันจันทร์คือเทพองค์นี้นะครับประมาณนี้โอเคก็คือต้องมีระเบียบวินัยแล้วทุกอย่างจะ มั่นคงตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ให้กล้องจับนิดหนึ่งต่อไปเรื่องของความรักนะครับความรักของเราเนี่ย จะเป็นอย่างไรในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อืม ดีครึ่งเสียครึ่งแต่ ดีมากกว่าเสียนะครับคือได้ประมาณครึ่งหนึ่งบวกนิดๆนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่คนเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับเกิดขึ้นคืออาทิตย์อังคารเสาร์ไพ่ใบเนี้ยร้ายไม่มีดีเลยครับแต่ว่าใบที่สองคือกลางๆใบที่สามคือดี อ่ากลางๆแล้วกันนะครับอ่าประมาณนี้ก่อนทีนี้มันเกิดเหตุไม่คาดฝันบางอย่างเกิดขึ้นอาทิตย์คือจากไฟอังคารคือดาบเสาร์คือความมั่นคงคือต้นไม้ใหญ่ดังนั้นเนี่ย มันเครียดเรื่องของการแบบปะทะรุนแรงเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณคำว่ารุนแรงในที่นี้มันหมายถึงว่าอาจจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบมากๆอย่างเช่นเราไม่ชอบให้แฟนทำแบบนี้แต่แฟนไปทำแบบนี้แต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเรื่องชู้สาวนะครับแต่มันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่อย่างเช่น เราคิดว่าแบบ แฟนของเราอะอย่างเช่นเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับไม่ชอบแฟนเนี่ยไปทะเลาะ กับใครคือหมายถึงว่าไปชกต่อยอะครับเพราะหนึ่งอะบาดเจ็บสองอาจจะแบบว่า เรียกว่า ช้ำเขียวดำแดงอย่างเงี้ยครับหน้าตาอะไรแบบเนี้ยก็คือมันมันทำให้แบบว่า คือคนอื่นมองแล้วดูไม่ดีว่าแบบเออไปทะเลาะกับใครมาอะไรแบบเนี้ยครับมันดูเหมือนมีเรื่องทะเลาะกันมายิ่งถ้าไปทำงานเอาหน้าบูดปูดบวมๆอย่างนั้นน่ะไปมันก็อาจจะไม่ดีใช่ไหมครับอะไรดูไม่ดีอะไรแบบนี้ครับเขาเรียกว่าเสียสง่าราศีอ่ะอืมประมาณนั้นนั่นแหละก็อาจจะแบบอย่างนั้นก็ได้ก็คือมันเกิดความรุนแรงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เราไม่ชอบในสิ่งนั้นอ่านะครับก็จะเกิดขึ้นนะทีนี้ อ่าด้วยการที่คือมีการมีเกณฑ์การอ่าทะเลาะด้วยนะครับแต่ว่าถามว่าแตกหักกันไหมก็มี ดูสิ ต้นไม้เนี่ย หั่นครึ่งเลยอันนี้คือเสียเสียแบบเสียมากถ้าเปิดได้ความรักก็คือเสียสุดๆเลยนะครับแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายแรงขนาดนั้นอาทิตย์พฤหัสกับเสาร์อาทิตย์พฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์แปลว่า อ่ะเรื่องถึงหูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือครับอ่าไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับแต่ว่าพฤหัสกับราหูแปลว่าช่วยครึ่งเดียวนะครับคำว่าช่วยครึ่งเดียวหมายถึงอะไรหมายความว่า เราต้องเป็นคนถูกเท่านั้นนะอืมถ้าเราเป็นคนผิดไปเริ่มไปเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มเรื่องก่อนไปหาเรื่องเขาเขาก่อนอันเนี้ย ผู้ใหญ่จะไม่เข้าข้างนะครับเพราะว่าเลือกข้าง <laughs> ราหูคืออย่างนี้ครับอาทิตย์กับพฤหัสบดีแปลว่าช่วยเหลือเราแน่นอนแต่ว่าดาวราหูมาปุ๊บช่วยครึ่งเดียวเพราะมันเป็นคู่พระคู่โจรนะครับหมายความว่ามันขัดแย้งกันในตัวอ่าแต่ว่า ต้นเหตุคือเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอาทิตย์เนี่ย ก็คือความใจร้อนนี่คือเทพของวันอาทิตย์สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ก็คือเทพองค์นี้นะครับอ่าถ้าเผื่อมีดาวดวงเดียวนะครับเห็นไหมเห็นชื่อไหมอ่าชื่อเนี่ยดาวอาทิตย์ดวงเดียวอาทิตย์ดวงเดียวเนี่ยหมายถึงเทพเทพพระอาทิตย์นะครับอ่านี่คือเทพประจำวันอาทิตย์นะครับแปลว่าความ ร้อนแรงร้อนรนอยู่ไม่เป็นที่การวิ่งเต้นอันนี้ครับเพราะมันร้อนเกินไปอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อกี้เรียงลำดับผิดนะครับคืออย่างนี้ ด้วยความใจร้อนของเราเองโมโห ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแล้วจึงเกิดไปนี้สุดท้ายเป็นตัวตัดสินว่า โอเคผู้ใหญ่ช่วยนะแต่อาจจะช่วยแค่ครึ่งเดียวถ้าเราเป็นคนผิด อ่าก็ก็ก็คืออย่างน้อยก็เป็นลูกเป็นหลานเราอ่ะอ่าเขาก็ยังต้องช่วยแต่ว่าเขาช่วยแค่ครึ่งเดียวถ้าคุณเริ่มก่อนคุณผิดแต่ถ้าคุณถูกโอเคเขาช่วยเต็มที่แหละประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่แย่มากสักทีเดียวแต่ว่าเมื่อกี้ผมบอกผิดนะไม่ใช่ว่าอ่าบวกนิดๆนะแต่กลางๆเลยแหละครับก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะอ่าก็คือว่ายังไม่โดดเด่นนะครับเรื่องของความรักในเดือนนี้ดังนั้นเนี่ย อาจจะไปอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับด้วยความใจร้อนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นความสั่นคลอนเกิดขึ้นนะครับถามว่ามันมีเกณฑ์แตกแยกเลิกลาไหมมีครับถ้าคุณยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างก็จะมั่นคงนะครับตามบทก็ได้บทวิหารตัวนี้นะครับโอเคแต่เดือนอื่นอาจจะดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะแย่ในทุกๆเดือนนะอันนี้เป็นแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นต่อไปเรามาดูต่อกันในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไร เอาใหม่เมื่อกี้มันมาพร้อมกัน โอเค การงานอืมมันใส่มันติดเชื้อมาเมื่อกี้นะครับก็คือยังไม่โดดเด่นมากในเรื่องของการงานจะจะ drop ลงนิดนึงนะครับไพ่ใบแรกมีราหูเกิดขึ้นสองใบนะครับดาวมฤตยูก็มาดาวบาปเคราะห์ดาวเสาร์อีกดาวบาปเคราะห์มาสามใบเลยนะครับอันนี้คือคู่บาปเคราะห์อันนี้บาปเคราะห์ใบหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็คือบาปเคราะห์ใบหนึ่งอัพยากฤตให้แสงแต่มีสุภเคราะห์อยู่ดวงเดียวแต่โดนลุมนะครับโอเคทีนี้เรื่องของการงานของเราเนี่ยเป็นอย่างไรอืมนี้ครับใบแรกจะต้องเป็นใบนี้แน่นอนเพราะว่าเกตกับราหูเอ้ย ราหูกับเกตใช่ราหูกับเกตเนี่ยหมายถึงเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับภาวะอารมณ์หมายความว่า อยู่ดีๆก็มีคนมาหาเรื่อง อ่าอยู่ดีๆก็มีคนมาหาเรื่องหรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้มีอิทธิพลคำว่าผู้มีอิทธิพลมีสองแบบแบบหนึ่งคือคนอื่นนอกองค์กรกับอีกแบบหนึ่งคือเจ้านายเราเองนั่นแหละนะครับจะฟาดงวงฟาดงาก็คือพูดง่ายว่าคือราหูจอมทัพเนี่ย ราหูทรงเครื่องหมายถึงว่าเป็นราหูที่ฟาดงวงฟาดงาเป็นราหูที่มีอำนาจนะครับถ้าใครเปิดได้ในดวงชะตาเนี่ยถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยนะราหูกับเกตเนี่ยกลุ่มกันเนี่ยคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ อืมก็เจริญในหน้าที่การงานใน ชีวิตแต่มักจะใช้อารมณ์ก็หมายถึงว่าจะตกได้เหมือนกันคือขึ้นสุดก็ลงสุดได้อะพูดง่ายๆ คือไพ่ใบนี้หมายถึงสุดโต่งหมายถึงว่าสูงสุดอยู่ที่ไหนเราไปอยู่ตรงนั้นเลยครับต่ำสุดที่ไหนเราลงไปตรงนั้นเลยครับดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าลุ่มหลงด้วยนะครับประมาณนี้เกิดความลุ่มหลงเรื่องการงานแต่ความลุ่มหลงหมายความว่าอาจจะแบบอยากดีอยากเด่นอยากดังก็พยายามไขว่คว้าตะเกียกตะกายขึ้นไปแต่มันก็เกิดเพศภัยได้เพราะว่าอย่าลืมว่าดาวราหูคือความลุ่มหลงเมื่อเราทำอะไรลุ่มหลงเกินไปอะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดเขาเรียกว่าเสพติดใช่ไหมครับคำว่าเสพติดมันได้ทุกอย่างอะมันก็หมายถึงว่าถ้ามันมากเกินไปมันไม่ใช่พอดีไม่ใช่กลางๆไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทาใช่ไหมครับประมาณนี้ทีนี้เราต้องเบรกให้ให้ได้นะต่อไปใบที่สองคือดาวราหูกับดาวมฤตยู ดาวราหูก็หมายถึงความลุ่มหลงมฤตยูก็คือการเปลี่ยนแปลงเกิดการเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเบื้องหลังเห็นไหมครับมันหมายถึงว่า มีสภาวะการงานของทั้งโลกอะดาวมฤตยูตอนนี้กำลังถอยหลังจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่หนึ่งธันวาคมใช่ไหมครับจนถึงวันที่แปดมีนาคมหกหกนะครับซึ่ง ก็ยังอยู่ในอิทธิพลนี้กุมภาพันธ์ยังอยู่ครับเต็มเดือนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยดาวราหูกับดาวมฤตยูหมายถึงคู่ คู่คิดการใหญ่ ลุ่มหลงแล้วคิดการใหญ่ สุดท้ายคุณจะพบเจอกับปัญหาแล้วคุณจะต้องมานั่งเสียใจร้องไห้ครับอืม คุณเห็นไหมต้นไม้ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ภายภายข้างหลังอ่ะมันหมายความว่าความมั่นคงของเราก็มีอยู่แล้วแต่มันดอกบัวร้องไห้เห็นไหมครับมันหมายความว่าเป็นคู่พัดพรากนะจันทร์กับเสาร์เนี่ย ใครมีในดวงชะตากุมกันในราศีเดียวกันเล็งกัน แสดงว่าคนคนนั้นจะต้องพลัดพรากกับทุกสิ่ง แต่ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันหมายถึงว่ามันอยู่ที่ภพเรือนอะไรอย่างเช่นถ้าอยู่ตนุเล็งปัตตนิก็แปลว่าจะสูญเสียคู่ครองแปลว่ามีกี่คนก็เลิกราหมดเลยครับดังนั้นวิธีการแก้คืออย่าถ้าเป็นความรักนะ อย่าแต่งงานอย่าเปิดเผยต้องแบบลับๆหมดเลยครับเพราะว่ามันมีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยพูดง่ายถ้าสมมติว่าเราเปิดเผยปุ๊บด้วยความลุ่มหลงเปิดเผยปุ๊บ ก็ต้องมานั่งเสียใจเพราะนี่ไงเปิดเผยเพราะดาวราหูกับมฤตยูคือความเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตคือพูดง่ายว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ โซเชียลมีเดียก็คือหมายความว่า ก็คือเขาเรียกว่าออนไลน์เป็นลักษณะของออนไลน์ก็ได้คือหมายถึงว่า เราอาจจะเจอ อ่ะขอโทษครับเอาไม่พูดเรื่องเรื่องความรักแล้วกันพูดเรื่องการงานเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะงงอ่ะหมายถึงว่าถ้างานเนี่ยก็หมายถึงว่าเราลุ่มหลงอะไรบางอย่างทำให้เราเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นติดเกมบางคนเนี่ย คืออันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายถึงว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังติดเกมอยู่อย่างเงี้ยครับคือการเล่นเกมเป็นเรื่องคือผมก็เล่นนะแต่เป็นเกม Shopee ก็คือพูดง่ายว่าเล่นไปแล้วมันได้ coin อ่าก็หมายถึงว่าเล็กๆน้อยๆก็สามารถเอามาเป็นค่าลดหย่อนอย่างเช่นเอาเป็นค่าลด ค่าส่งก็ได้อย่างเงี้ยครับอ่าเราก็ไม่ต้องจ่ายเต็มใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ผมเล่นแต่ Shopee นะเพราะว่าผมไม่เล่น Lazada เพราะ Lazada ไม่มีตัวกลางนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องเสี่ยงกับพัสดุว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะนะครับแต่ว่า Shopee มันมีตัวกลางอยู่เราโอนเงินให้ Shopee แล้วพอเราแกะของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปยืนยันว่าโอเคให้ร้านค้า Shopee ก็จะโอนให้ร้านค้านะครับเห็นไหมมันเป็นระบบดีแล้วมันก็ไม่มีการโกงกันขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ครับหรือโกงเราก็จะได้ได้เงินคืนแน่นอนเพราะว่า Shopee จะยังไม่ให้เขาถ้าเราไม่กดให้อะไรประมาณนี้ครับอืมโอเคประมาณนี้นะครับยังไงก็ การงานเนี่ย เป็นลักษณะที่กลางๆครับแต่ค่อนข้างไปในทางลบนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะนะไม่ได้แบบว่าร้ายกาจมากมายแต่หมายความว่าอย่าลุ่มหลงอย่าใช้อารมณ์ทุกอย่างก็จะดีตามเป้าหมายตามที่เราคาดหวังไว้นะครับต่อไปเรื่องการเงิน โอ้โห ดีทุกใบเลยครับคือพูดง่ายว่าสามใบเนี้ยอันนี้คือปังสุดอันนี้ก็ดีมากเพราะเป็นคู่มิตรอันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์ไม่รู้คนคนราศีพฤษภเนี่ย อ่าผมก็เกิดราศีพฤษภเหมือนกัน คืออย่างนี้ครับอ่า การ เงินเนี่ยดีทั้งมกราทั้งกุมภาเลยขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะสาธุด้วย คือการเงินเนี่ยแย่มากนะครับในเดือนเอ่อ กันตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเลยครับเออธันวายังยังไม่รู้แต่ว่า อ่าต้นเขาเรียกว่าอะไรต้นเดือนเนี่ยเจ็ดวันแรกเนี่ยแย่มากแย่มากๆนะครับอืมแย่ถึงแย่ที่สุดคือตกเหวอ่ะอืมพูดง่ายๆไม่ใช่ตกจากที่สูงนะครับตกเหวเลยอ่ะอ่าทีนี้ อ่าแต่อันนี้เป็นกุมภาเนาะดังนั้นเนี่ยขอให้ดีเถอะกุมภาก็โอเคคือพูดง่ายว่าเป็นช่วงตรุษจีนแล้วก็ช่วงวาเลนไทน์ด้วยก็คือ เดือนแห่งความรักเนาะโอเคเงินดีก็ยังดีงานไม่เป็นไรโอเคเดือนนึงทนเอานะครับอ่ามันกลางๆค่อนเป็นทางลบนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้หลายมากต่อไปเรื่องการเงินบ้างคืออย่างนี้ เอาเป็นว่าทายใบไหนก็ดีหมดนั่นแหละเนาะเอาใบแรกจะมีคนช่วยเหลือ เกื้อกูลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการเงินถ้าเป็น แค่ว่าถ้ามีคู่ครองก็หมายถึงคู่ครองได้ดาบเนี่ยไม่ได้ action นะครับแต่เรียงเป็นระเบียบแล้วโภคทรัพย์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการแตกกระจายนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าเป็นเรื่องของการได้ทรัพย์มากกว่าการเสียทรัพย์นะครับแปลว่าคือมันไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเสียทรัพย์เลยมันแปลว่าการเก็บทรัพย์ด้วยซ้ำนะครับ อังคารกับศุกร์หมายถึงคู่มิตร เสน่หาอ่าแปลว่า จะได้แบบ คืออย่างเช่นเขาถูกใจผลงานเขาจะให้เงินอ่ะแบบเนี้ยแบบโบนัสเพิ่มอะไรแบบเนี้ยได้นะครับพฤหัสกับเกตคือปาฏิหาริย์ ใครที่จะเรียนโหราศาสตร์ได้ไหมเนี่ยดูเลยครับในในโหราศาสตร์ไทยนะไม่ใช่ไพ่ อ่าแต่ใครจับได้ไพ่ก็มีเกณฑ์จะได้นะครับแต่หมายความว่าถ้าใครอยู่ในดวงชะตาเนี่ยผมมี พฤหัสกับเกตนะครับและเป็นอ่าได้ตำแหน่งราชเกณฑ์ด้วยนะครับหมายความว่า ผู้มีปัญญาดังนั้นพอเจอดาวพฤหัสบดีกับดาวเกตให้แสงกันเนี่ย ดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงคู่โหราศาสตร์เกตเกตคือพญานาคหมายถึงอะไรครับหมายถึงสิ่งลี้ลับสิ่งที่มันผ่านพ้นไปแล้วอันยาวนานก็คือประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับหมายถึง เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องเก่าๆอ่ะอืมประมาณนั้นส่วนพฤหัสหมายถึงตำราตำราที่เกี่ยวกับเรื่องของเก่าๆเรื่องของโบราณเรื่องของที่มันผ่านไปแล้วประมาณนี้ครับส่วนดาวพฤหัสบดี อาทิตย์อ่าขอโทษ พังแล้วอาทิตย์ พฤหัสกับศุกร์อันนี้ปังมากผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้านการเงินครับกลายเป็นว่าไพ่ใบนี้ตอบโจทย์ดีที่สุดเพราะมีดาวศุกร์อยู่ด้วยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า มีปาฏิหาริย์ได้คนช่วยเหลือแล้วมีผู้ใหญ่ช่วยเหลืออีกต่างหากได้ความมั่นคงได้ทรัพย์สินเงินทองหมุนเวียนครับแปลว่าได้แล้วได้อีกซ้ำไปเลยครับแต่ว่าในนี้กำหนดว่าหนึ่งเดือนดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า เราจะได้ ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองในเดือนกุมภาพันธ์ขอให้ได้อั่งเปาเนาะ <laughs> ขอให้ได้แต๊ะเอียอั่งเปานะครับกัน คือใครที่จะได้ก็ขอให้ได้ใครที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนจีนก็ขอให้เจ้านายให้แล้วกันนะครับอืมประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ ผมยังไม่ได้มานานแล้วมากเพราะว่า อืม สองสามปีอะประมาณโควิดนี่แหละครับอ่าเพราะว่าเนื่องจากว่า เราก็โตแล้วเนาะอืมแต่ว่าตอนนั้นอะเรายังไม่ทำงานตรงเนี้ยยังไม่มี ยังไม่มีเงินเก็บยังไม่มีอะไรเลยครับอ่าผู้ใหญ่เขาก็เลยเมตตาให้เราเป็นเป็นพี่นะครับอืมโอเคเดี๋ยวนอกเรื่องต่อไปเรื่องของความรักบ้าง อืม โอเค มันเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ กลางๆบวกนิดๆแต่อย่างนี้ครับไพ่ใบแรกเนี่ย อันนี้ก่อน ไพ่ใบแรกคือใบนี้ อังคารกับราหู อังคารราหูลมเป็นพิษ คู่ธาตุลมครับ มันมีข้อดีอยู่ตรงทางโหราศาสตร์ แต่ถ้าเป็นในไพ่เนี่ยมันก็ดีครึ่งเสียครึ่งนั่นแหละครับคำว่าข้อดีของดาวอังคารราหูแปลว่าการกระทำที่ หลงลุ่มลุ่มหลงนะครับ การกระทำที่ลุ่มหลง การกระทำที่เอาจริงเอาจัง อ่าถ้าไปทางดีมันก็ดีไงครับ ถูกไหมเอาจริงเอาจังในทางที่ดี แต่ข้อเสียคือถ้าเอาจริงเอาจังในทางที่ไม่ดี ก็คือจบนะครับ อ่า อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราลุ่มหลงไปในทางดีหรือร้ายครับ อันใบที่สองนะครับ จันทร์กับอังคาร อันเนี้ยถ้าเกิดเรื่องของการเงินการงานดีมาก แต่เรื่องของความรักเสียครับ แต่อันนี้เปิดได้ความรักนะ ดังนั้นเนี่ยอังคารกับจันทร์คู่ชูครับ แปลว่าระวังจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น อ่าผู้ชายคือดาบ แล้วคือหมายถึงศัสตราวุธนะนะ หมายถึงความรุนแรง ผู้หญิงคือดอกบัวเกี้ยวพาราสี สังเกตดูว่า ดาบไม่ได้ action รุนแรงครับ ดังนั้นจึงไปในทางที่บวก คือพูดง่ายว่าใครโสด เอาเอาความโสดก่อน ใครโสดคนนั้นน่ะจะมีคนมาติดพันนะครับ มีคนมาชอบ มีคนมาเข้าหา อ่ะมีคนหลงเสน่ห์เรา ข้อ ข้อสองคืออ่าถ้าเปิดใครมีคู่แล้วบ้าง หมายถึงยังไม่แต่งงานนะ ใครมีคู่ก็แปลว่าจะเกิดมือที่สามเกิดขึ้นนะครับ อ่า ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็หมายความว่าจะเกิดรักซ้อนเหมือนกัน ไอ้อันดับสุดท้ายเนี่ย คือแย่สุดเลย เพราะว่าการมีครอบครัวแล้วหมายถึงว่ามีบุคคลที่สามเพิ่มขึ้นมาก็คือลูกใช่ไหมครับ อ่าอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยต้องมาระวังนะครับ แต่สุดท้ายยังไงมันก็มีความสุข คือพูดง่ายว่าอาจจะเป็นความสุขของเจ้าชะตานะครับ คือหมายถึงว่าถ้าเราจะไปมีใครมันก็คือความสุขของเรา ถูกไหมถ้าไม่มีความสุขคงไม่ทำ อ่า ก็คือไม่ได้เสียนะไพ่ใบนี้ไม่ได้เสีย แต่หมายความว่า อ่า มันเป็นลักษณะของการที่ถ้าโดนจับได้ อันนี้คือเสีย ถูกไหมครับ ประมาณนี้ ต่อไปใบสุดท้ายความสุขมันก็มี หมายความว่าถ้าคุณลดละเลิกเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ลงปุ๊บ อันนี้ก็จะไม่เกิดทันที พอไม่เกิดปุ๊บ อันนี้ก็จะดีกลายเป็นว่าไพ่ปิดไปเป็นใบที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากมีความรักที่ดี อย่าลุ่มหลงนะครับ ตัดความลุ่มหลงออกไปแล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับ มีดอกบัวถึงสองใบนะครับ โอเค ต่อไปเรามาเริ่มต้นกันที่มีนาคมนะครับ เรื่องของการงานบ้าง ผมช้ามากเลยอ่ะ อีกห้านาทีเอง ก็จะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ โอ้ อธิบายเลยช้านิดนึง โอเค การงานของคุณไม่ค่อยดีเลยครับ ในเรื่อง คือดีเดือนเดียวคือมกรากุมภาก็กลางๆ ค่อยเป็นทางลบ แต่เดือนมีนาคือแย่เลยครับ อ่า แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ดาวเกต อ่า เกิดเหตุไม่คาดฝัน อันนี้คือกลางๆ หมายถึงอภัยกฤษ ถ้าเปิดไพ่สองใบดีคือดี ถ้าเปิดไพ่สองใบร้ายคือร้ายครับ ดังนั้นเนี่ย สองใบนี้คือร้ายแน่นอน เพราะดาวเกตกับมฤตยูหมายถึงการแปรผันปั่นป่วนเกี่ยวเรื่องของภาวะโลก ก็หมายถึงว่าเศรษฐกิจนะครับ มันไม่ค่อยดี ดังนั้นเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานด้วย ใบเนี้ยถึงการคือดีแล้วที่เป็นเรื่องของการงาน ถ้าเป็นเรื่องการเงินคือล้มละลายนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานหมายถึงการย้ายงานตกงานเปลี่ยนงานนะครับ แล้วนี่ไงอาทิตย์อังคารแตกหักปะทะดุเดือดนะครับ หมายความว่าอาจจะต้องหลุดจากงานเลยแหละครับ แต่หลุดจากงานในในลักษณะไหนอันเนี้ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอ่ารวมตามทั้งผมด้วยไม่รู้จะได้ เอ่อเลิกทำหรือเปล่าอันนี้ครับเออเพราะว่าผมก็ยังหวั่นๆอยู่ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับอืมเพราะว่ามันไม่ค่อยดีเลยจริงๆเรื่องของการงานเนี่ยพองานไม่ดีเงินก็ดันไม่ดีด้วยในตัวนะครับต่อไปเรื่องของการเงินบ้าง โอเค การเงินเนี่ย อืมการเงินของคนราศีพฤษภเนี่ยลัคนาพฤษภค่อนข้างโอเคนะไม่เสียเลยแต่ว่าใบนี้จะกลางๆหน่อยนะครับใบแรกคือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็อย่างที่บอกไปว่าดาวมฤตยูเนี่ยโคจรถอยหลังเข้าเรือนวินาศของคุณนะดังนั้นเนี่ยมันดีแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับบอกเลยเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันร้ายมากเพราะอะไรครับ พลิกม้วนเดียวจบเลยนะครับบอกเลยคือหมายความว่า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เราไม่เข้าใจสิ่งที่เราไม่รู้แล้วอยู่ดีมันก็ตลบหลังเราหมดเลยครับเหมือนคล้ายๆกับสึนามิอ่ะมาโดยไม่รู้ตัวนะนั่นแหละครับทีนี้ดาวเสาร์กับดาวเกตมันก็ยังความมั่นคงยังเหลืออยู่ยังมีอยู่ครับแต่แค่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเป็นอยู่หมายความว่างานเราก็มีทำมายาวนานปกติแต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่ดาวศุกร์มาช่วยครับดังนั้นเนี่ยรอดด้วยความที่มีดาวศุกร์หมายถึงการที่จะต้องอ่อนโยนอ่อนหวานพูดจานุ่มนวลทำอะไรแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหมายความว่าสุภเคราะห์คือการค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบร้อนครับรีบร้อนแล้วพังนะครับระวังดาวศุกร์หมายถึงโภคสมบัติหมายถึงความรักหมายถึงว่าเราพยายามเน้นเป็นอย่างอื่นมากกว่าอย่าเน้นไปเรื่องการงานเท่าไหร่เพราะไม่งั้นเราจะเกิดความทุกข์นะครับตอนนี้ผมเน้นเรื่องงานคือคู่ก็ไม่มีเงินก็ไม่ดี อ่ะก็เลยงานก็เลยกลายเป็นว่าแย่ไปหมดเลยนะครับผมพยายามจะปรับรีเซ็ตใหม่จากที่ได้ดูจากไพ่นี้แหละนะครับให้ไพ่มันโค้ชเราทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นเทพประจำวันเกิดวันศุกร์นะครับใครเกิดวันศุกร์คือเทพองค์นี้แหละครับเป็นเทพประจำตัวนะโอเคสุดท้ายมันก็ยังดีอยู่นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นทางกลางกลางๆแต่บวกนะครับต่อไปเรื่องของความรักสุดท้ายในเดือนมีนาคมนะครับจะเป็นอย่างไร อืมอีกแล้วครับ เมื่อกี้มันเพิ่งออกไปเองเรื่องของความรักนะครับ ใบเนี้ย battle เลย อันนี้สองดวงอันนี้สามดวงนะครับ เนี่ยไม่ต่างกันเลยครับอันเนี้ยพัวพันยิ่งเข้าไปใหญ่หมายความว่าถ้าคุณทำใบเนี้ยคือหมายความว่าคุณไม่ได้สนใจเพิกเฉยกับสิ่งที่ผมพูดสุดท้ายคุณก็จะเกิดไพ่ใบนี้เกิดขึ้น ไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าอย่าว่าแต่พัวพันสองคนเลยครับสามคนเลยทีเนี้ยนะครับกลายเป็นว่าไม่ใช่รักสามเศร้าอะสี่เศร้าห้าเศร้าแล้วนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยคุณสังเกตดูว่ามีชายสองหญิงหนึ่งนะครับชายสองไอ้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเพศชายนะหมายถึงว่าดาวดาวเพศของดาวนะครับอาทิตย์คือดาว อ่าขอโทษครับอาทิตย์คือเพศชาย ดาบก็คือดาวอังคารเพศชายส่วนหญิงคือดอกบัวเกี้ยวพาราศีอยู่แปลว่ามันชู้ชัดๆเนี่ยนะครับอ่าบางทีมีกิ๊กซ่อนด้วยนะครับอย่าว่ามีชู้ไม่พอมีกิ๊กอีกนะครับระวังนะครับส่วนใบนี้ก็คือคนเป็นผู้หญิงก็ต้องเศร้าโศกเสียใจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวคุณสังเกตดูว่าดอกบัวเนี่ยตั้งตระหง่านอยู่ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยรู้สึกเฉยๆก็แปลว่าไม่รู้แน่นอนนะครับอ่าบางทีเราอาจจะโดนสวมเขาโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับเป็นแบบนี้ก็ได้ พฤหัสกับศุกร์หมายความว่าถ้าคุณคือไพ่ใบนี้จบได้สวยหมายความว่าถ้าเปลือกคุณระงับสติอารมณ์ได้สุดท้ายมันจะไปในทางที่ดีนะครับแต่ถ้าคุณ หมายถึงว่าครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัวนะอะไรประมาณนี้ครับคนโสดเนี่ยคือดีหมดไม่ต้องไม่มีเสียเลยแต่คนที่มีคู่กับมีคนที่แต่งงานแล้วอ่ะอันนี้ต้องระวังโดยเฉพาะคนที่แต่งงานมีลูกแล้วครับมันมันจะกระเทือนกับความสัมพันธ์ได้แต่ยังไงถ้าคุณแค่ไม่มีใครหมายถึงว่ามีเขาคนเดียวคือก็คือคู่ของเราเนี่ยรับรองว่าความมั่นคงและเงินทองไหลเวียนดีมากเลยจำไว้นะครับว่าถ้าคุณมีคู่ รักซ้อนขึ้นมาคุณจะต้องเสียตังค์แต่ถ้าเกิดคุณอยู่กับคู่ของคุณมันก็มีแต่การส่งเสริมเกื้อกูลกันให้ได้ตังค์นะครับประมาณนี้โอเคประมาณนี้นะครับหมดเวลาแล้วสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ